สวัสดีครับ ผม เอ่อในนามของตัวแทนกลุ่มนะครับ จะมา สัมมนาเรื่องการเพิกถอนนามสกุลซ้ำ ในกลุ่มของผมประกอบไปด้วย หนึ่ง คุณมณพรพรหมสอน สอง คุณวรพลพรหมสอน สาม คุณยุทธนาสุภาการ สี่ คุณเกียรติพงศ์ปราบเสร็จ ห้า คุณเกียรติพันธ์ปราบเสร็จ และหกกับผมครับ นายวิศวัตร ตรีไวย
อย่าติดหนังสือ เออได้ได้ได้
กิตติชาโน พระสุจิตปุริปัญโย
พระราช พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณา
พระชาลีปัญญาวุฒโธ
คดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาตราเก้าวงเล็บสอง
เวลา สิบเก้านาฬิกา ขึ้นสวดพระธรรมจบที่ศาลาหอประชุมนะครับกรุณารอสักครู่นะครับ
บัญญัติไว้ว่า บัญญัติไว้ว่าศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาคดีพิพาทหรือ มีคำสั่งในเรื่องดังต่อไปนี้
ก็บันนัมโบ้
ขอขอดูตัวบทกฎหมายค่ะ เพราะว่ายังจำไม่ได้ค่ะ คดีพิพาท เกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร กรณีนี้ ผู้ร้องเรียนมีสิทธิ์ ร้องเรียนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่มีอำนาจทางกฎหมายมี มีสิทธิ์ ปฏิบัติตามหน้าที่ดังดังกล่าว หากเป็นการ ปฏิบัติล่าช้าเกินไปก็มีมีตัวบทกฎหมายอีกตัวบท มา ใช้บังคับ ได้คือพระราชบัญญัติปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า อ๋อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีบัญญัติไว้ดังนี้ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง คือกรณีไม่อยากใช้นามสกุลร่วมกับคนอื่นก็ ร้องขอให้ทาง เจ้าหน้าที่ของรัฐเพิกถอนคำสั่งทางปกครองกรณีนามสกุลซ้ำ กรณีนี้ตามมาตราสิบเก้าบัญญัติไว้ว่า เจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่อาจเพิกถอนคำสั่งทางปกครองได้ตามหลักเกณฑ์ในมาตราห้าสิบเอ็ดมาตราห้าสิบสองและมาตราห้าสิบสาม ไม่ว่าจะพ้น ขั้นตอนการกำหนดให้อุทธรณ์หรือ ให้โต้แย้งตามกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นมาแล้วหรือไม่ คำสั่งทางมาตราห้าสิบ คำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจ ถูกเพิกถอน ทั้งหมดหรือบางส่วนโดยจะให้มีผลย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังหรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กำหนดได้ แต่ถ้าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งซึ่งเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับการเพิกถอนต้องเป็นไปตามบทบัญญัติมาตราห้าสิบเอ็ดและมาตราห้าสิบสอง การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่มีลักษณะเป็นการให้ประโยชน์ต้องกระทำภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่ได้รู้ถึงเหตุที่จะให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้น เว้นแต่คำสั่งทางปกครองจะได้ทำขึ้นเพราะการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งหรือ โดยการให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่มิชอบ
ในกรณีที่นามสกุลซ้ำกัน อีกฝ่ายหนึ่งไป ร้องต่อนายทะเบียนเพื่อจะเพิกถอน นามสกุลอีกฝ่ายหนึ่ง แต่นายทะเบียนบอกว่าไม่สามารถกระทำได้ ผู้เสียหายจึงไปร้องต่อศาลปกครอง ให้เพิกถอนนามสกุลอีกฝ่ายหนึ่งทางศาลปกครองบอกว่ากรณีนี้สามารถกระทำได้ภายในสามสิบวันโดยมีพรบเข้ามาเกี่ยวข้องสองพรบคือพรบปฏิบัติราชการทางปกครองพศสองห้าสามเก้าและพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาปกครองพศสองห้าสี่สอง
<laughs>